แล้ว เดี๋ยวกลับไหมคะ part สาม part สาม ดูฮะ หลังจากทำไมถึงบอกว่า part สามนะฮะไอ part ที่แล้วมัน part หนึ่งจุดห้า ทำไมถึงบอกว่า part สามหนึ่งเนื่องจากคุณแม่นะฮะเขาประมาณว่าเขาดูว่าผมส่งคลิปเสร็จแล้วเขาก็เลยลบคลิปนั้นไปเลยโดยที่ผมยังส่งคลิปนั้นไม่เสร็จ เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นกับบ้านตูเนี่ย เนี่ยบ้านอันสวยงามของ M M M นะฮะ M C เลมุนะฮะ M C เลมุนะฮะสำเนียงแม่งลาวกันทุกวันนะฮะ มันเป็นบ้านที่สวยงามงดงามมากเลยนะฮะโอ้โห เยี่ยมไปเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีโคไม่มีโคดีใจจังเลย เอาอะไรไม้ก็เท่ากันอีกเฮ้ย เราต้องการ charcoal เป็นจำนวนหนึ่งนะฮะเราไม่ต้องการ charcoal อะไรมาก ก็ตัดคลิปจนกว่ามันจะเสร็จนะฮะ โอเคนะคะเรามาถ่ายกันต่อเลยดีกว่า หลังจากมันนานเกินไปนะฮะเราก็มาทำอะไรกันอย่างอื่นก่อนนะฮะ เดี๋ยวหลังคาทำที่หลังโอ้ หืมของเพื่อนเต็มไปหมดเลยนะฮะโอ้โหของเพื่อนนะฮะของเพื่อนนะฮะ ของเพื่อนนะฮะของเพื่อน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 ฮะ ของเพื่อนฮัลโหล ซับโบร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  ซับโบร นะฮะเราได้การฆ่าของเพื่อนไปแล้วนะเฮ้ยโยซับโบร ซับโบร ซับโบร ระเบิดอะไรระเบิด ฮัลโหลเพื่อนเป็นมุม เป็นไงมั่ง อินตาฟอร์ไม่โดน damage เลยนะฮะ เราก็จะมาหาเหมืองหาแร่กันเอ๊ะหรือว่าเราจะขุดกันข้างบ้านดีเพราะว่า ไม่มีเหมืองให้ผมขุดเลย อืมเสียใจนะฮะ <coughs> ตอนนี้ไม่มีฟาร์มตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะชีวิตว่างเปล่านะฮะโอ้ นี่มันป่าไทก้า เราก็เกิดมาอยู่ในไทก้า แย่ชะมัดฉันเกลียดไบโอมนี้ โดยเฉพาะเป็นภูเขาอย่างนี้ฉันเกลียด ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้น อะไรเนี่ยกูเล่นมุกแป๊กอีกแล้ว แต่ได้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  part สองยังไม่รู้นะ part สองเนี่ยถ่ายไปสิบเจ็ดนาทีอาจจะเป็น part ที่ฮาที่สุดเลยก็ได้นะฮะ มันแบบเล่นมุกเยอะด้วยนะฮะ part สองเนี่ย บางทีบางคนอาจดูแล้วอาจจะขำกันเลยทีเดียวนะฮะ เอ็ม ซี เอไม่เคยเล่นมุกให้ใครขำ แล้วก็จนกระทั่งว่าไม่ได้ไปถ่ายภาคสองจนกระทั่งว่าหม่าม้าเขากลับมาแล้วจนกระทั่งว่าหม่าม้านึกว่า ผมส่งคลิปเสร็จแล้วแล้วจนกระทั่งว่าหม่าม้าเขาลบคลิปนั้นไปแล้วก็เลยกำเลยนะฮะ อ้าวแล้วทางกลับบ้านอ๋ออยู่นี่ มาเดินเล่นใช่ไหมเนี่ยฮะ โอเค อืม โอเคได้ชาโคแปดอันนะฮะ นายพอแล้ว รู้ไหมมันเสียได้น่ะ โอเคนะฮะเราก็จะทำการเผาทรายนะฮะ part ที่เรายังไม่รู้นะซึ่งผมไม่ได้ลงไปนะฮะเสียใจด้วยนะฮะ แต่เวลาทำ หลังคาบ้านละ อ้าวไม้หมดกำบุยเดี๋ยวนะ หลังคาบ้านหลังคาบ้าน นะคนอย่าง เอ็ม ซี เลมูนะฮะเคยเป็น builder ในเซิร์ฟเวอร์แล้วแล้วอีแต่อีมิมชั่วๆมันก็บล็อกผมไปเลยนะฮะ ไม่ใช่บล็อกดิเออไม่ใช่แหละแบนแบนผมจากเซิร์ฟเวอร์มันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะมันแบนผม ซึ่งผมก็เป็น builder ที่สร้างบ้านสวยด้วยทีเดียวนะคะ แต่ตอนนี้ก็ลืมผลงานการสร้างบ้านตัวเองแล้วอาจจะสร้างไม่ค่อยสวยเหมือนเดิม นะ โอ้ shit ดื้อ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  อ้าวพูดถึงอะไรพวกเกมนิดนึงนะ เกมเนี่ยอืม ไอที่ปล่อยไปซาวยูโกนะฮะไอเสียงที่บอกไม่น่ารักนะฮะก็ไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่ามาริสะเขาใช้ผู้ชายมาพากย์นะฮะก็ผมเป็นผู้ชายนั่นเองนะฮะแต่ไอคนสร้างเกมก็ให้ผมมาพากย์ไม่รู้เพราะว่าอะไรนะฮะอาจจะเป็นเพราะผมสนใจก็ได้ก็เลยได้มาพากย์เป็นผู้หญิงนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะกระจายลิงก์ให้เองนะฮะว่าอยู่ในไหนมันเป็นเกมออนไลน์นะฮะอยู่ในเว็บซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกมันคือเว็บอะไรแต่เคยเปิดไปดูแล้ว นะ และ มันอยู่ไหน Where are you fucking bro เราก็ทำการขุดหินแล้วก็สร้างบ้านต่ออู้ คือสิ่งที่ผมปรารถนามันมักจะไม่ได้อย่างนั้นนะ ฉันปรารถนาที่จะขึ้นเธอก็ไม่ฉันขึ้นไอเลว ด่าตัวเองอีกเนอะแล้วก็สร้างบ้านต่อไปเรื่อยๆนะแล้วก็สร้างบ้านนะสร้างบ้านไปเรื่อยๆนะฮะจากนั้นเราก็จะเริ่มทำฟาร์มแล้วไปขุดแร่ขุดเหมืองกันแล้วนะฮะ ซึ่งอาจจะไม่กี่ part ก็เป็นได้นะฮะ ก็อย่ามาถามนะว่า part สองไปไหนนะฮะ เอ็ม ซี Remo อธิบายในคลิปและ เอ็ม ซี Remo ไม่ผิดนะฮะ มาม่านะฮะผิด มาม่าต้องมาชดใช้คลิปที่หนูถ่ายไปทั้งหมด นะฮะ แล้วมาม่ากูเกี่ยวอะไรด้วยไม่ใช่แล้วนะฮะอาจจะไม่พูดถึงแม่ประมาณสักหนึ่งชาตินะฮะ เดี๋ยว ช่วงนี้ เอ็ม ซี Remo จะอัพคลิป ก็จะพูดว่าบ่อยไม่บ่อยไม่บ่อยเออไม่บ่อยนะฮะเพราะว่า ไม่บ่อยนะฮะไม่บ่อยเลยนะฮะ <coughs> ซึ่ง เอ็ม ซี Remo ก็บางทีอัพนานๆที่ลงมั่งเพราะว่าอย่าวาง เอ็ม ซี Remo จะว่างนะฮะการบ้านปิดเทอมนี่รอเพียบเลยนะฮะ แล้วทำไมกูถูกเนรเทศออกมาจากบ้านเนี่ยโอ้โอ้ fuck อ้ายไอ้เหี้ยเบรกมุม โอ้ อือตายซะจบซีรีส์เพราะแกเนี่ยแหละ เกือบตายแล้วครับ โอ้ของกินไม่มีด้วยข้าดีใจมากเลย นอนก่อนนอนก่อน โอ้ยรู้สึกสบายใจ ทำไมต้องมาเกิดตรงนี้เนี่ยฮะ เจอแกะแต่กูไม่ต้องการแต่กูต้องการอืมโห โอ้โห ถ้าเกิดใครกล้าเดินไปตรงนั้นก็บ้าแล้วนะฮะแต่เรากล้านะฮะเพราะเราเป็นคนบ้าไม่ใช่นะฮะ อุ้ยลูกวัวน่ารักกุ้งกิ้ง แต่เปอเราจะไม่ยุ่งกับ creeper นะฮะ สาม สี่ โอเคนะฮะดาบหินจะใช้การตี creeper แค่สี่ครั้งนะฮะหรือว่าห้าครั้งนะฮะถ้าเกิดคุณตีไม่แม่นพอ กระดูกฉันต้องการมัน ไก่ นะฮะเรากินไก่ดิบเพราะว่าเราเป็นตัวเฮนะฮะไม่ใช่นะฮะ เราเป็นมนุษย์นะฮะเราไม่ใช่ตัวเฮนะฮะเราก็กินไก่ตลอดเฮ้ยไม่ใช่นี่มันเนื้อวัวนี่หว่า เราจะไม่เก็บไข่นะมันเปลืองกระเป๋านะฮะ กระเป๋า กระเป๋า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  ชื่อโจ นะแล้วก็ได้ นี่มาแล้วนะฮะเราจะค้าค้าเป็นก๊าซเพลนนะซึ่งมันก็ไม่เปลือง ประหยัดดีนะฮะมันก็ไม่เปลืองก็แค่เปลืองกระจกบล็อกแค่นั้นเองแต่นี่มันเป็นกระจกแผ่น คราฟได้ที่ครั้งละหกสิบหกอันนะฮะแนะนำถ้าเกิดใครจะสร้างบ้านแบบสวยๆใช้กระจกอันนี้ดีกว่านะคะเพราะมันสวยนะฮะ และแม่งก็ไม่เปลืองแล้วกูก็วางผิดนะฮะ แต่นั่นอุ้ยอุ้ยชิดชิดชิด มันเปลืองกระจกฉันน่ะรู้ไหมให้ตายสิโรบินฮูด โอ้บ้านเสร็จแล้วบ้านสวยงามนะฮะโอ้โห อืมสวยมากเลยตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้ให้ตายสิโรบินฮูดตอนนี้ปาไปแปดนาทีแล้วเนี่ย โอ้ย นะเราก็จะมาทำการขุดเหมืองข้างๆบ้านเราตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งเราก็จะได้หินไปด้วยนะฮะกูฉลาดนะฮะ แต่เราต้องระวังข้างหลังไว้ด้วยนะฮะบางทีอาจจะมีอาเป็ดมาตุยตูเราก็ได้นะฮะทุกคนก็อาจจะมีประสบการณ์ในการเล่น Minecraft ในคอมหรือในโทรศัพท์นะฮะประมาณว่าคุณกำลังตัดไม้อยู่ แล้ววันแรกที่คุณตัดไม้คุณเอาไปครับ แล้วก่อนที่คุณจะเอาไปคราฟบ้านเนี่ย creeper แม่งต้องมาระเบิดไม่แน่แม่งก็ตัดไม้อยู่ปุ้มข้างหลังนะฮะก็ขอแสดงความดีใจกับทุกคนที่เจอประสบการณ์นี้ด้วยนะฮะ ทุกคนเคยเจออย่างนี้หมดฮะผมก็เคยเจอฮะไม่ถ้าเกิด ไม่มีใครเจอก็บ้าแล้วฮะ โอ้ยไม่มีโคอีกมีแต่ชาโคเนี่ย ชะโคกชะโคกชะโคกมีแต่ชะโคก ชะโคกชะโคกตันนะฮะบ้านใครน้ำท่วมก็จะเข้าใจดีนะคะกูพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่รู้สึกจะนอกเรื่องมากเลยนะฮะ ตื้อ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  ตืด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  ไม่รู้ลองถูก เฮ้ย เฮ้ย วันนี้ทุกคนจะรับเพราะเพลงที่ผมร้อง หรือเปล่าหรือไม่ หรือเปล่าเราจะขุดแค่นี้พอนะฮะเพราะว่าไม่มีเหมืองแล้ว เราจะขุดไปเรื่อยๆหรือเปล่าดีไหมแต่ตอนนี้ยังไม่มีโคเลย อันนี้มันคืออะไรล่ะเนี่ย อืมโอ้ยหรือบาง บางทีกล้องอาจถ่ายไม่ติดหน้าจอนะฮะอาจไปถ่ายติดอากาศก็ได้นะฮะ เอาพยายามจะหาเหมืองแถวๆนี้ดูนะว่ามีว่ามันมีหรือเปล่านะฮะ เฮ้ยแต่มันไม่ใช่เหมืองนะฮะเพราะว่าพาร์ทสองลงไปแล้วเป็นแค่น้ำ นี่คือร่องรอยการตัดไม้ของซีเลโมที่ผมไม่ได้ถ่ายออกไปนะฮะซึ่งผมก็จะลงไปข้างล่าง สีฟ้าอ๋อน้ำนี่เอง โอ้ให้ตายสิโรบินฮูดฉันเกลียดต้นไม้พวกนี้จังเลยเนี่ย <coughs> เราเจอแม่น้ำแล้วใช่แม่น้ำหรือเปล่าหรือบ่อน้ำบ่อน้ำอีฮี ถ้าเกิด จำทางกลับบ้านไม่ได้นี่ก็ดีใจเลยนะฮะ <laughs> ดีใจเลย ดีใจมากๆเลยนะฮะดีใจไม่ได้กลับบ้านนะฮะ ตอนนี้ต้องการหาเหมืองเลยเหมืองไม่มีให้กูเลยเหรอ ทำไมเซิร์ฟทำไมโลกนี้มันโหดร้ายกับฉันอย่างนี้ ฮึอย่าบอกว่าเราต้องขุดเองไม่มีทางมันไม่มีทาง ตาลายเป็นบ้าเลยโรบินฮูด อืม เราไม่สนนะฮะภูเขาจะเป็นยังไงนะฮะแต่เราต้องขึ้นให้ได้ฮะ โอ้ยปวดคอเลยอะถ่ายจนปวดคอเลยเนี่ย จะขึ้นทางนี้นะฮะเปลืองหินมึงเปลืองไปเถอะฮะแต่เราต้องกลับบ้านนะฮะ เดี๋ยวมัมม่าจะไปตามเราโอ้ให้ตายสิ แล้วที่ฉันมาเกิดบนไหนแล้วเนี่ยมาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยอ๋อรู้ละ ฉันรู้ตรงนี้ฉันรู้ตรงนี้ว่ามันอยู่ที่ไหน แต่มันไม่ใช่ที่เราคุ้นเคย เออ <coughs> เออทุกคนโอ้ทุกคนเห็นอย่างที่ เอ็ม เอ็ม เห็นใช่ไหม แป๊บเดียวนะฮะกล้องถ่ายไม่ติดโอ้ดีใจด้วยนะฮะทุกคนเห็นใช่ไหมฮะแต่ผมคิดว่าเรารีบกลับบ้านดีกว่านะฮะเราจะไม่ดูแล้วนะฮะ เพราะตอนนี้เราต้องการ บ้านกูอยู่ไหน อ๋อเราเห็น พื้นที่เก่า พื้นที่เก่าให้ตายสิพี่ดื้อพาย นั่นใครเนี่ยอ๋อนึกว่า creeper แถมขยะ อ้าวเงียบทำไมพูดต่อสิลูก จะพูดเรื่องอะไรดีฉันพูดไม่ออกแล้วตรงนี้มันอะไรหลุมแล้วเนี่ยมันทำให้ฉันใจหายตลอดเลยให้ตายเสียโรบิน อยู่ไหน Where are you fucking boy ทำไมไม่มีเมือง Why Why My God why have forsaken me ทำไมพระเจ้าถึงทอดทิ้งฉันให้ฉันมาเกิดเป็นมนุษย์คนเดียวเนี่ยให้ตายเสียโรบิน แล้วกูเป็นอะไรกับโรบินเนี่ยโอ้ให้ตายสิ ไม่สบายต้องขออภัยด้วยนะฮะก็เสียงอูอีนิดหน่อยนะฮะ <coughs> นั่นไงให้ตายสิโรบินเราเจอบ้านเราแล้วแต่ตอนนี้เรายังไม่มีเมืองให้เราไปขุด แย่มากเลยนะเพื่อน คือ เอ็ม ซี เอ มุกเป็นคนเล่นมุกไม่เก่งนะฮะ คือชอบติตัวเองตลอดเลยนะฮะคือโอ้ fucker มันมืดเกินไปฉันลงไม่ได้แล้วฉันควรจะต้องทำไงดี เหมืองก็ไม่มีให้ขุดไม่เอานะ ไม่ได้ โอเคเราจะเปลี่ยน part หนึ่งจุดห้าเป็น part สองกันนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะฮะ เออ โอเค โอเค โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค โอเค เราต้องการ coal นะฮะไป craft torch เป็นจำนวนสี่อัน แล้วเราก็ craft stick อีกแล้วเราก็ craft torch อีกนะฮะ ผมเป็นคนฟุ่มเฟือยอย่างนี้นี่เองนะฮะแล้วก็นอน โอ้ยตายสิโรบินจะไปเกิดนอกบ้านอีกแล้ว ต่อนะฮะซีรีส์นี้ เลย ได้เวลาไปปักทอสในเหมืองแล้ว เป็นแต่ดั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 นแต่ เราจะขุดไปจนกว่าจะเจอเหมืองหรือเจอแร่นั่นเองนะฮะ โอ้โอ้ ขอโทษนะตรงนี้ถ่ายภาพไม่ติด โอเค ขอโทษนะตรงนี้ถ่ายภาพไม่ติดอีกแล้ว คันจมูก ถ้าเกิดนอนไม่ได้อย่ามาโทษโรบินนะเออ ตอนนี้เราเจอนี่นะฮะหินโอ้ให้ตายสิโรบินฉันเจอเหล็กแล้ว แล้วกูทำไมกูต้องพูดชื่อโรบินด้วยเนี่ยโอ้ โอ้มันมีอีกไหมฉันต้องการเหล็ก เหล็กมันเป็นความหวังเดียวของฉันที่จะเจอเพชร อ้าวแตกแล้วกำเบยนะฮะเดี๋ยว พอดี กี่นาทีแล้ว นาทีนี้ก็โอ้สิบหกนาทีให้ตายสิโรบินฉันต้องรีบเลิกถ่ายแล้วเนี่ย นะมาจบคลิปหน้าบ้านนะฮะ แต่ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะก็ กด favorite ด้วยกดแชร์คลิปด้วยถ้าเกิดใครอยากติดตามเว็บเกมนะฮะให้ไปที่ Gmail ของซีนมูนั่นเองนะฮะเกมใหม่ที่พูดถึงกันบ่อยๆก็คือ Dead Eye นะฮะซึ่งมันก็เป็นเกมแนวเดียวกับ Sound of Yuriko นะคะ ใช่ไหมฮะ โอเคนะก็ขอจบคลิปไปตรงนี้วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย